สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อยู่กับช่องของเซลตุ้ยเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเซลตุ้ย100%นะครับจะพามาดูรถนะครับ ซึ่งเป็น ในรุ่นส่วนของ V-Cross นะครับ 4x4 เกรด M นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูว่าจะเป็นรถสีอะไรนะครับ ซึ่งในรุ่นของ 4 ประตูนะครับ ในรุ่นของ V-Cross เกรดตัว M เนี่ยจะมีเฉพาะนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 1,257,000 นะครับสำหรับรถใน4สีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเทาแรมโบ สีบรอนซ์เงิน สีดำนะครับ แล้วก็สีส้มนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,257,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,264,000 บาทนะครับ จะแพงขึ้นมาอีก 7,000 บาทนะครับสำหรับสีขาวมุกนะครับ เดี๋ยววันนี้เซลตุ้ยจะพามาดูนะครับ ปี 2024 มันมีอะไรที่มันเปลี่ยนไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก่อนจะไปดูนะครับ ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับ แล้วก็ฝากกดแชร์คนละ1แชร์นะครับ ให้ช่อง YouTube ของเซลตุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ แชร์กันเยอะๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ความสวยงามจะงามเท่ดุดันขนาดไหนไปดูกันเลย สวัสดีครับ โอเคนะครับผมมาเด้อมาเด้อนะครับ มาดูรถนะครับ เจ้า 4x4 เกรดตัว M ซึ่งเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ในรุ่นของตัว 4 ประตู แล้วก็ตัวขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ตัวนี้นะครับมาด้วยโฉมใหม่ดุดันนะครับ แล้วก็เท่สวยด้วยนะครับ มีการออกแบบโฉมใหม่นะครับ ตั้งแต่กระจังหน้ารวมไปจนถึงส่วนของท้ายนะครับ รอบคันนะครับ หลายอย่างนะครับ อันนี้นะครับเป็นปีโมเดลปี 2024 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจนะครับ ตรงนี้กุญแจก็ยังเป็นดีไซน์ออกแบบมาเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกระจังหน้ากันเลยดีกว่านะครับ รถตัวนี้นะครับเป็นรถสีเทาแรมโบนะครับ เป็นตัวราคา 1,257,000 บาทนะครับ เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ 4x4 นะครับ 4x4 ตัวนี้ออกแบบมาใหม่โฉมใหม่สวยๆ เริ่มจากกระจังหน้านะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นในรุ่นของ 4x4 ตัว M นะครับ จะเป็น2ส่วนของดำเทานะครับ จะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถจะเป็นในรุ่นของเกรดตัว Z หรือรุ่น 4 ประตูอื่นนะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นในเกรดตัว M จะเป็นสีดำเทานะครับ แล้วก็ดำ หน้าจะมีสีเทาดำนะครับดำเทาแล้วก็จะเป็นส่วนของ เขาเรียกว่าเป็นดำโครมนะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นดำคล้ายเป็นโนแบ็กเงาเงานะครับ เป็นดำเงาออกทองทองเห็นไหมตาอีซูตัวนี้จะเป็นชุบโครเมียมนะครับ แต่กระจังหน้าก็ยังเป็น 2 ชั้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่มีเขี้ยวนะครับดำลงมาก็จะเป็นส่วนของตาข่ายกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้ช่องจะใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อให้ลมนะครับ ได้เข้าไปเป่าส่วนของหม้อน้ำออยล์คูลเลอร์ด้านในเยอะขึ้นนะครับ ปี 2024 เนี้ยมีการออกแบบดีไซน์ออกมาเพื่อที่จะ เอา aerodynamic หรือว่าลม นะครับไปใช้ในส่วนต่างๆนะครับ เหมือนรถหรูๆนะครับทั่วไปนะครับที่เขาเอาระบบ aerodynamic ลดแรงต้านลมอะไรพวกนี้ไปใช้งานนะครับผม แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ จะมีส่วนของเซ็นเซอร์ 4 จุดรอบคันด้านหน้าจะมี 1 จุดนะครับ 2 จุด 3 จุดแล้วก็ 4 จุดนะครับ แล้วก็ส่วนของตาไฟนะครับ ตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวกับไฟตัว daylight เนี่ยนะครับ จะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ ไฟเลี้ยวตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีส้มเลยนะครับ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันเลยสวยๆนะครับ แล้วขยับมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องไฟตัดหมอกนะครับ ไฟตัดหมอกตัวนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของ LED แล้วนะครับ ก็จะมีการออกแบบดีไซน์นะครับ ให้ลมเข้าไปได้ด้านนี้ก็จะไปทะลุนะครับ ออกด้านหลังนะครับ เป็น aerodynamic การออกแบบนะครับ ลม ก็จะสวยแบบเฉียบเลยเห็นไหมเนี่ยครับ มีการออกแบบครีบต่างๆนะครับ สวยๆแล้วตรงนี้ก็จะมีขีดนะครับ เนี่ยพอให้ลมมาปะทะนี่ก็จะเข้านี่ออกนี่ไปนู่นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของสเกิร์ตกันชนหน้านะครับ ออกแบบดีไซน์ใหม่เห็นไหมครับนี่นะครับดุดันยิ่งขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ ก็จะมีในส่วนของสีดำด้านนะครับ แล้วก็เป็น สีเทาดำนะครับ ตัดกันนะครับ ให้ตัดกับสีกระจังหน้ารถนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับ เท่ๆนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่เป็นในส่วนของสีเดียวกับตัวรถในกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ส่วนของด้านหน้าก็ออกแบบดีไซน์มาให้เข้ากับตัวรถนะครับ ผมบอกเลยนะครับ หน้าตาตัวปี 2024 เนี่ยเท่ สวยแล้วก็ดุดันนะครับ แกร่งยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มความแกร่งเลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมให้ดูส่วนของฝากระโปรงนะครับ ก็มีการออกแบบดีไซน์ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มีการยกขึ้นมาอีกหนึ่งขั้นนะครับ ให้มันดูสูง แล้วก็เวลาลมมันเข้ามามันก็จะโดน <laughs> แล้วก็ออกไปได้เร็วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น aerodynamic นะครับ ผมว่าสวยขึ้นนะ เพราะมันตัดเป็นครีบเห็นไหม ตรงเนี้ยหนึ่งเว้าละนะครับหนึ่งเว้า แล้วก็มาตัดตรงนี้หนึ่งเว้า ซึ่งกะฝากระโปรงจะแตกต่างจากตัวปี 2023 นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะครับ อันนี้ก็ปรับเปลี่ยนขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ จะเป็นสีเขาเรียกว่าเป็นออกเทาดำนะครับ ออกด้านๆนิดหนึ่ง จะไม่ได้เป็นเงาแล้วนะครับ รูปแบบดีไซน์ก็สวยงามแบบนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมๆตัดริ้วสวยๆเลยนะครับ แล้วด้านล่างตรงนี้ นะครับ ที่ต่ำลงมาจากส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขีดนะครับ ซึ่งจับดูมันจะเป็นแบบ นูนออกมาเลย เป็น3มิติเลยนะครับ มันจะขีด เพราะว่าเวลามีลมมันต้านปุ๊บตรงเนี้ย มันก็จะตัดน้ำไป เพราะว่าบางทีที่เราขับไปเจอฝนเจออะไรนะ ปกติถ้า ขี้โคลนแตะอย่างเงี้ยปั๊บมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยพอมีตัวเนี้ยปุ๊บมันก็จะติดอยู่เนี้ยแล้วมันก็จะลาดออกไปแม็กนี้มันจะไม่กระจายขึ้นไปด้านบนนะครับตัวนี้แล้วก็มาดูส่วนของสัญลักษณ์ก็จะเป็น V-Cross ตัวนี้คือ มาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ส่วนของที่การปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นแบบ built-in แล้วนะครับก็จะมีที่ฉีดน้ำอยู่ตรงกลางตรงนี้บางทีเวลาที่เราปัด แทบจะมองไม่เห็นน้ำเลยที่เราปัดนะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้สำคัญมากนะครับในส่วนของ ADAS นะครับก็จะเป็นระบบ ADAS กล้อง2คู่หน้าอัจฉริยะนะครับตัวนี้เพิ่มความแม่นยำเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มความไกลกว้าง ให้ดียิ่งขึ้นอีกมีความเนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีเส้นแดงๆเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าไม่สังเกตจะเห็นไหมแดงๆตรงเนี้ยนะครับเป็นเส้นบอกระยะของกล้องเวลาเซ็นเซอร์อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีความแม่นยำนะครับแล้วก็ส่วนของ roll bar คิ้วด้านบน เห็นไหมตัวนี้ก็จะเป็นสีออก เทาดำนะครับก็จะมีทั้งสองข้างเลยอยู่เหนือ ขอบประตูนะครับแล้วก็ส่วนของกระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น2ชิ้นนะครับก็ตัวนี้จะเป็นสีดำ แล้วก็อันนี้จะเป็นเทาดำนะครับถ้าเป็นในเกรดของตัว Z ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผมอันนี้เป็นตัวท็อปตรงนี้จะเป็นในส่วนของเทาดำเลย เห็นไหมครับมันจะเป็นดำๆเงาๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็ส่วนของบันไดข้าง ตัวนี้ นะครับมาด้านล่างขยับมานะครับเห็นสังเกตไหมมันจะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับจะเป็นคนละสีตรงนี้พื้นจะเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวนี้ก็จะเป็นเทาดำนะครับออกบอลๆนิดนึงนะครับแล้วก็มาดูส่วนของ มือเปิดเนี่ยครับมือเปิดกับกระจกเนี่ย จะสีเดียวกันนะครับจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่ามันจะออกเป็นเม็ดมุกมุกนิดนึงนะครับถ้าเป็นเกรดตัว Z ลงมามือเปิดจะเป็นชุบโครเมียมนะครับผมตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูส่วนของ roll bar ด้านหลังนะครับคอกระบะ นะครับอันนี้จะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ นี่สีเดียวกับตัวรถนะครับแต่ขอบตัวนี้ จะตัดเป็นสีเดียวกับ เขาเรียกว่าเป็นสีดำแต่ว่าไม่เงานะครับไม่เงามันจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันกลมกลืนกับตัวสีรถเนาะ ตัวนี้บอกเลย ที่ตัดสีเนี่ยกับตัว ซุ้มล้อจะเป็นสีเดียวกันนะครับด้านๆสวยๆเนี่ยครับมีการดีไซน์ออกเป็นริ้วขีดขึ้นมานะครับแล้วก็ส่วนของลายล้อแม็กนะครับตัวนี้ก็ยังเป็นขอบ 18 เหมือนเดิมนะครับแป้งดีไซน์ออกมาให้แม็กเป็นลายดุดันยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แข็งแรงนะครับเพิ่มขนาดของ ก้านของล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของ 6 ก้าน นะครับน็อตล้อก็จะเป็นส่วนของน็อตเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นน็อตชุบนะครับยางก็เป็นยางส่วนของ Bridgestone ขนาดยางนะครับที่ใช้ก็จะเป็น 265 นะครับ60 ขอบ 18 ยางนั้นหนาเหลือๆเลยครับตัวนี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของสติกเกอร์ นะครับสติกเกอร์ตัวนี้นะครับจะเป็น เขียนว่า Diff Lock นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ4x4 ตัวนี้สะท้อนแสงสวยงามมากครับสำหรับตอนกลางคืนนะครับแล้วก็ส่วนของไฟท้ายนะครับออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับโฉบเฉี่ยวแล้วก็เท่ดุดันกว่าเดิมนะครับเพราะว่าเป็นการออกแบบคล้ายๆเป็น3ชั้น3ล็อกเลยนะครับตัวแรกนะเป็นในส่วนของล็อกไฟเลี้ยวแล้วก็ตัดส่วนของไฟเบรก อันที่2จะเป็นส่วนของไฟถอยนะครับแล้วตัดล็อกด้วยส่วนของไฟเบรกนะครับอันที่3ก็จะเป็นช่องของไฟเบรกนะครับแล้วก็เป็นไฟสะท้อนเท่มากเลยผมบอกเลยอันออกแบบดีไซน์แบบโดดเด่นนะครับแล้วก็มองเห็นได้ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกลางคืนและกลางวันนะครับส่วนของ กันชนท้ายนะครับยังเป็นดีไซน์ตัวเดิมแบบขั้นบันไดนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังรอบคันเลยนะครับ 4.1 2 3 4 นะครับแล้วก็ออกแบบมาให้เท่ๆเลยนะครับแล้วเห็นไหมครับสัญลักษณ์ตัว M อันนี้จะเป็นตัวเดิมแต่อันเดิมมันจะมีเขียนว่า DDI นะครับตอนนี้ตัดตัว DDI ออกไปแล้วเป็น M แล้วก็ใส่มงกุฎแบบนี้เลยนะครับสีตัวมือเปิดหลังก็จะเป็น สีมือเปิด กับประตูอันเดียวกันนะครับสีมือเปิดประตูนะครับแล้วก็ส่วนของกระบะ liner อันนี้ก็จะมาจากโรงงานเลยอีซูซุนะครับนี่เห็นไหม roll bar ตรงนี้ก็จะมีตานะครับถ้าเราออกมาจากศูนย์เนี่ยเขาจะมีอีซูซุตีให้เลยแล้วก็มีเส้นริ้วนะครับ บอกว่าแท้แน่นอนใครที่จะซื้อใส่ ราคาน่าจะแรง <laughs> ราคาน่าจะแรงเนาะอ่ะเดี๋ยวผมพาดูภายในดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะภายในอ่ะเดี๋ยวผมเปิดประตูแป๊บหนึ่ง นะครับนี่เกียร์ออโต้หล่อๆนะครับภายใน เดี๋ยวผมเปิด ให้ดูผมขออนุญาตวางกุญแจก่อน กดสตาร์ทก่อน เนี่ยครับหน้าจอทำงานแล้วครับอันนี้เป็นหน้าจอ MINI นะครับขนาด 7 นิ้วนะครับเป็นดีไซน์ครั้งแรกแบบใหม่นะครับซึ่ง สีสันนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหสวยงามเป็น3มิติสวยชัดเจนมากเลยนะครับแล้วก็ใช้งานง่ายมองสะดวกนะครับ สบายตามากเลยนะครับสำหรับหน้าจอใหม่ 7 นิ้วตัวเนี้ย โอ้โหชอบมากผมชอบมากนะครับแล้วก็มาดูส่วนของภายในนะครับถ้าเป็นในรุ่นของเกรดตัว M นะครับภายในในห้องโดยสารจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น โทนนะครับเป็นโทนน้ำตาลดำนะครับซึ่งตัวนี้คอนโซลตัวนี้ด้านหน้าจะเป็นในส่วนของสีน้ำตาลนะครับแล้วตัดกับตัว แผงเสาตรงนี้มือยึดพวกนี้จะเป็นสีดำนะครับดูแค่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยตรงนี้ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับแล้วอีกด้านข้างก็จะเป็นสีดำเห็นไหมตัดกันสวยๆเลยนะครับระบบพวงมาลัยนะครับก็จะดูเหมือนเล็กลงนะครับออกแบบดีไซน์ที่กดแตรตรงนี้อีซูซุตรงนี้ชุบโครเมียมเหมือนเดิมนะครับโอ้โหครบคันเลยนะครับเบาะหนังนะครับก็เป็นเหมือนเดิมครับเป็นนวัตกรรมนะครับคูลแม็กระบายความร้อนอย่างดีนะครับลดความร้อนเมื่อเวลาที่รถจอดตากแดดนะครับตัวนี้จะมีส่วนของ สตาร์ทเครื่องนอกรถได้ด้วยนะครับสำหรับ ตัวเกรดตัว M นะครับก็อีกหนึ่งตัวที่น่าใช้มากนะครับสวยงามนะครับ ส่วนของหน้าจอเนี่ยครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของหน้าจอ 9 นิ้วนะครับ 9 นิ้ว แล้วก็มีฟังก์ชัน แล้วก็ลูกเล่นที่ใช้งานง่ายกว่าเดิมนะครับ ระบบแอร์เป็นแยกซ้ายขวานะครับ สามารถแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้นะครับ อุณหภูมิไม่เท่ากันได้นะครับ แล้วก็มีการตั้งแอร์อัตโนมัติได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนของปุ่มปรับนะครับ diff lock หรือว่าขับเคลื่อน 2 ล้อ ขับเคลื่อน 4 ล้อตัวนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นมานะครับที่เห็นแบบนี้เห็นไหมรูชาร์จนะครับเป็น Type C แล้วนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็น Type C หมดแล้ว เบาะนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะคูแม็กแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้ด้วย 8 ทิศทางนะครับ โอ้โหไฮเทคมากนะครับ ผมชอบอย่างหนึ่งอะ เบาะผมชอบมากเลยการดีไซน์นะมันเป็นคลื่นแล้วมันดูแบบเนี่ยครับให้ดูใกล้ๆที่เขาเนี่ยครับเป็นรูระบายความร้อนนะครับ แล้วมันนิ่ม เรามีคลิปเบาะเนี้ยนั่งสบาย แล้วแถมปรับ8ทิศทางแบบไฟฟ้า ผมชอบเบาะตัวนี้มากนะครับ เป็น two-tone เนี่ยชอบชอบจริง นะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มส่วนของพับกระจกปรับกระจกนะครับ ในส่วนของแผงประตูตรงนี้ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลบรอนซ์ออกทองทอง สวยนะ ตัดกับภายในรถเลยเป็น two-tone นะครับ ที่พักแขนตรงนี้เป็นสีน้ำตาล ตรงนี้เป็นหนังนะครับ เป็น3มิติ ตัวตรงนี้เป็นหนัง อันนี้เป็นพื้นปกตินะครับ สวยตัดสไตล์ two-tone ห้องโดยสารนะครับ หลังคาก็จะเป็นในส่วนของหลังคาดำ นะครับ แล้วก็ในรุ่นของ V-Cross ผมบอกเลยอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้คือนะครับ จะเป็นระบบที่ ไม่คาดคิดว่าจะมีเอาจริงนะ ในหลายรถหลายรุ่นก็ไม่มีนะครับ ก็คือระบบความปลอดภัยคือถุงลมแอร์แบ็กนะครับ มีถึง 6 จุดนะครับ ภายในห้องโดยสารมีถึง 6 จุด ด้านหน้า 2 จุดนะครับ แล้วก็ด้านเสา เนี่ยครับตัวนี้ อีก 2 นะครับ แล้วก็แผงประตูอีก แผงประตูก็ยาวเลย แผงประตูก็ยาวเลยทั้งสองฝั่งตัวเนี้ยนะครับ ก็ยาวเลย 2 ฝั่งเนี่ยครับพวกแอร์แบ็กก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็แถวนี้นี่รอบคันนะครับ ผมบอกเลยว่ามีความปลอดภัยนี่เหลือๆนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีที่ชาร์จไฟเป็น USB ตอนนี้เป็น Type C แล้วเห็นไหมนี่ครับจะเป็น Type C แล้วก็ระบบแอร์นะครับ เพิ่มความเย็นให้คนที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผมบอกเลยผมชอบเบาะมากเลยตัวนี้ แล้วก็ดีไซน์ two-tone นะ ผมบอกว่าตัวนี้จะเป็นหนึ่งรุ่นที่ มีคนที่อยากจะได้กันเยอะนะครับ เห็นลูกค้าทักมาถามกันเยอะเลยนะครับ แล้วก็ความสวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนที่ชอบ หรือว่าอยากให้ผมรีวิวรถสีไหนก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้มีถึง 5 สีด้วยกันนะครับ สีเทาแลมโบนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงิน สีขาวมุก รวมไปถึงจนสีท็อปสุดคือเป็นสีส้มนะครับ ตรงนี้ลูกค้าอยากได้รุ่นไหน หรือว่าสอบถามรุ่นไหนก็ทักมาหาผมได้นะครับ เดี๋ยวมีรถมาผมก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะสำหรับลูกค้าที่ติดตามก็ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณลูกค้าทุกคนแล้วก็ฝากขอบคุณครับ